ตอนนี้หลาย ๆ หน่วยงานเองก็เริ่มแล้วในการช่วยเหลือข้าราชการของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นหนี้แล้วบอกถูกตัดหน้าซองจนเงินไม่เหลือพอใช้อ่ะ
บางทีมันเหลือน้อยมากจนแบบอ้าวแล้วทั้งเดือนเราจะใช้ชีวิตยังไง
ใช่หมดเลยโดนตัดหมดนะคะ รัฐบาลเคาะแล้วนะมาตรการช่วยเหลือพี่น้องข้าราชการที่เป็นหนี้นะคะ ทั้งเรื่องของการลดดอกเบี้ย ต้องเหลือเงินให้ใช้จ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% แล้วก็ขยายระยะเวลาในการผ่อนคืนได้จนถึงอายุ 75 ปีด้วยอ้าวเป็นข่าวดีของบรรดาลูกหนี้ข้าราชการนะคะนายกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยพูดถึงภาพรวมปัญหาหนี้ข้าราชการไทยทั้งระบบนะคะว่าขณะนี้มีข้าราชการเป็นหนี้เนี่ย3 ล้านราย
ครับ
ส่วนใหญ่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 800,000 รายคือเอาคุณครูเยอะที่สุดนะคุณโจนะคุณผู้ชมนะ
ใช่เป็นหนี้เยอะจริง
เนาะแล้วกระทรวงสาธารณสุขอีก
ครับ ครับ
200,000 ราย
ครับ
ตำรวจล่ะ 230,000 รายและ
นี่ก็เยอะ
เยอะค่ะอื่นๆนี่อีก 1,700,000 ราย
ครับ
ถามถึงสาเหตุก็พบว่าบรรดาข้าราชการที่เป็นหนี้เนี่ยนะคะพอเขาได้เงินเดือนเนี่ยเขาถูกตัดหน้าซองคือถูกหักไปจ่ายหนี้ก่อนเงินเนี่ยมันเหลือใช้แต่ละเดือนเนี่ยไม่ถึง
ใช่
30% ของเงินเดือนที่ได้รับ บางท่านเชื่อไหมเป็นข้าราชการเป็นพยาบาลเนี่ยเงินเดือนรวมรายได้ต่างๆ 6-7 หมื่นแต่ถูกตัดเกือบหมดมันก็ไม่พออยู่ดีเป็นหนี้เยอะ
มันจะเอาไปใช้อะไรได้อะทีเนี้ย
ทีนี้คณะกรรมการชุดนี้ล่ะค่ะจะเข้ามาช่วยเหลือด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อให้ข้าราชการกลุ่มนี้มีเงินเดือนเหลือใช้มากขึ้นนะคะแล้วถ้าหากข้าราชการบางรายยังมีเงินเดือนเหลือน้อยกว่า 30% อันนี้เดี๋ยวขยายงวดชำระเงินกู้ออกไปให้จนถึงอายุ 75 ปีเลยเพราะว่าข้าราชการยังไงท่านมีบำนาญอยู่แล้ว
มีบำนาญแต่ทีเนี้ยบำนา
ให้จ่ายได้ไกลหน่อย
ญมันจะไม่เท่ากับเงินเดือนนะคุณแจ็คอันเนี้ยคือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะ
ต้องคิดสัดส่วนให้ดีๆนะ
เพราะว่าเกษียณแล้วกลายเป็นว่าหนี้ยังอยู่ต่ออีก15
ค่ะ
ปีนะใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะมีบำนาญเอามาจ่ายแต่แน่ใจนะว่าบำนาญจ่ายพอหรือบำนาญจะเหลือเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งแก่ตัวไปเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันจะเยอะ
ค่ะ ถูกอันนี้ก็ฝากคำนวณด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงมาตรการที่พูดมาเนี้ยค่ะจะเร่งดำเนินการในเดือนมกราคมปี
ครับ
67 เลยนะคะแต่ต้องขอความร่วมมือจากกรมบัญชีกลางและต้นสังกัดของข้าราชการกลุ่มนี้ด้วย
ทีนี้ลงพื้นที่ไปคุยหน่อยนะครับกับข้าราชการในพื้นที่กรุงเทพตำรวจสน.ดินแดงแล้วกัน
ค่ะ
ตำรวจนายหนึ่งคุณผู้ชมกู้เงินสหกรณ์มา 600,000 เอามาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วแต่ละเดือนเนี่ยถูกหักเงินไปจ่ายหนี้เฉลี่ยเดือนละ 12,000 เป็นอัตราที่ตำรวจบอกผมเลือกเองจ่ายหนี้ไปแล้วไม่กระทบกับภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วต้องจ่ายหนี้ก้อนนี้เดือนละ 12,000 12,000 ต่อเนื่องไปจนถึงเกษียณเพราะฉะนั้นจะทำให้เหลือเงินเดือนหลังจากหักหนี้ประมาณเดือนละ 30,000 ส่วนตัวคุณตำรวจบอกหากรัฐบาลช่วยแก้ไขหนี้ของข้าราชการตามแนวทางที่คุณแจ็คว่ามา
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีครับและน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้
ผมเหลืออยู่ก็น่าจะโอเคนะแต่เพราะว่าแต่ที่จริงก็คือผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลว่าเขาช่วยยังไงถ้าถามคนเดือดร้อนเขาอาจจะดี
อืม อืม
แต่พอผมก็ไม่ซีเรียสเรื่องอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้รายละเอียดว่าเขาช่วยเนี่ยช่วยประมาณไหนไง
อืมอืมอืม
ดอกเบี้ยเพิ่มดอกเบี้ยลดผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยเท่าไหร่
แต่อย่างน้อยมี
ก็เคยกู้กู้อย่างเงี้ย
อ่า
เขามีดอกเบี้ยอย่างเงี้ยก็กู้อย่างเงี้ย
แต่อย่างน้อยมีแนวทางมาก็ถือว่าดีหน่อยเนาะ
ครับเพราะจะเวลากู้ผมก็จะกู้ต้องให้ตัวเองอยู่ได้ไง
เช่นเดียวกับตำรวจสน.ห้วยขวางอีกนายหนึ่งนะคะคือเป็นหนี้จากการไปกู้ยืมสหกรณ์หลายแสนบาทแล้วก็เลือกผ่อนชำระแบบไม่ให้กระทบกับเงินคงเหลือในแต่ละเดือนไม่ได้เดือดร้อนมากแต่ถ้ารัฐบาลมาแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ถูกหักเงินเดือนในบัญชีจนเหลือไม่กี่บาทเนี่ยนะมีเงินใช้จ่ายมากขึ้นแต่ส่วนตัวมองว่าแนวทางนี้อาจจะยังแก้ไม่ตรงจุดนะคะอย่างเช่นการขยายการจ่ายหนี้คืนจนถึงอายุ 75 ปีเนี่ยท่านนี้มองเหมือนคุณโจบอกว่าก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะคะอ้าวฟังเสียงสะท้อนดูค่ะ
ครับ อ่า ครับ
คือมาตรการช่วยเหลือทุกเรื่องเป็นเรื่องดีหมดแหละครับแต่ผมว่าอาจจะยังไม่ตรงจุดก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ผ่อนชำระเกินอายุ60กันอยู่แล้ว
อ๋อบางจุดอาจจะไม่ตรง
ใช่ไหมว่า พอถึง75เนี่ยผมว่า บางคนก็มันก็ถึงอยู่แล้วนะทุกวันนี้ทุกคนก็ผ่อนกันถึงอายุ75กันอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าจะช่วยได้แบบไหนเพราะว่า ไปลดดอกเบี้ยเนี่ย ทางสหกรณ์จะยอมหรือเปล่า ใช่ไหม นะครับเพราะว่าถ้าลดก็ต้องลดหมดทุกคนมันไม่ใช่ลดเฉพาะคน มีหนี้อย่างเดียวใช่ไหม ถ้ารัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือที่มันดีกว่านี้ก็น่าจะโอเคคือมาตรการช่วยเหลือ
ก็หลากหลายความเห็นนะแต่ถ้าเกิดนายกสั่งเนี่ยก็น่าจะได้แหละถ้าช่วยลดดอกเบี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมก็คือเป็นการช่วยข้าราชการน่ะ
ค่ะ
ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะแล้วก็คือมองอีกมุมหนึ่งทีนี้พอเงินเขาเหลือในบัญชีเอามาจับจ่ายเนี่ยมันเท่ากับว่ารัฐไม่ต้องใช้งบอะไรเพิ่มนะมันเท่ากับมันเนี่ยจะมีเงินมาหมุนเวียนในระบบมาจับจ่ายหมุนเวียนในเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ ถูกไหม เออ เนาะมันก็จะได้ย้อนกลับมาช่วยตัวเลขเศรษฐกิจที่รัฐบาลต้องการ
ใช่ค่ะ